สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมา พามาชมฟาร์มไก่ของพ่อลุง พิกัดอยู่บ้านตาลเลียนตำบลตาลเลียนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดร เพิ่นเลี้ยงไก่หลายปานใด มันออกไข่หลายปานใดเดี๋ยวเข้าไป หาพ่อลุงกันเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อลุง
สวัสดีครับ
ฟาร์มไก่พ่อลุงเนาะครับเนาะ
แมน
พ่อลุงเลี้ยงไก่มาจักปีแล้วครับ
เลี้ยงมา สี่ห้าปีแล้ว
สี่ห้าปีแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
มีไก่ทั้งเบิดหลายปานใดครับพ่อลุง
ไก่ทั้งหมดนี่มัน อ่าห้าร้อยตัว
มันไก่พันธุ์ไข่เนาะครับพ่อลุงเนาะ
เออไก่พันธุ์ไข่
ครับ ความกว้างของคอกนี่กว้างปานใดครับพ่อลุง
ช่วงเอ่อเจ็ดเมตร
ครับเจ็ดเมตรเนาะครับเนาะ
แมน
ความยาว
ความยาวสิบ สิบสองสิบสองเมตร
สิบสองเมตร เริ่มต้นเฮามาเลี้ยงนี่ จักโตก็
เริ่มต้นเอามาเอามาเทียละเอามาสองร้อยห้าสิบตัว
อ๋อ
แล้วก็เอามาอีก ประมาณ เท่ากันละสองร้อยห้าสิบตัว
ครับ
ก็เป็นห้าร้อยพอดีพอดีเต็มเต็มกรงพอดี
ครับ
ห้าร้อย
เฮาเอารุ่นใดมาเลี้ยงแรกๆครับ
เอามันไก่อันนี้มันเป็นไก่สาวไก่พร้อมไข่ มันสิ เอามาประมาณจักอาทิตย์หนึ่งมันสิออกไข่แล้ว
ครับ
แล้วโตมันก็ สาวแก่มันก็สิออกไข่มาน้ำรถเลยล่ะ
ครับ
แต่ว่ามันหน่วยน้อยไข่หน่วยน้อย อันดับแรก
ครับ อืม
คันเฮาเพาะไก่น้อยเองมาเลี้ยงมันเลี้ยงยากจักน้อย
ครับ
อันนี้เฮาเอาเอาไก่พร้อมไข่เลยมาเลี้ยง
ครับ
มันจังไฟได้ผลไว
ครับ
แต่ว่าราคามันก็ แพงแน่จักน้อย
เฮาซื้อมาตัวละเท่าใดครับ
ซื้อมา ไอ้ตัวละร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
ครับ
อ๋อตัวละร้อยเก้าสิบเนาะพ่อลุง
แมน
แล้วเฮาไปซื้อมาแต่ไสครับมาเลี้ยง
ซื้อมาจากฟาร์มพุ่นละทั้งไอ้ ภาคกลางพุ่นละ
ภาคกลางเนาะ
เอ่อฟาร์มใหญ่เพิ่นมาจากฟาร์มใหญ่พุ่นละ
อยู่ อยู่ อยู่ฟาร์มใหญ่เพิ่นเลยเนาะครับ
ลูกเขาเจ้าเคยทำงานอยู่ในพุ่นละ ในฟาร์มมีหมู่ในฟาร์มพุ่นละใหญ่ๆพุ่นละ
อ๋อ ค่ะ ครับ
เขาเจ้าไอ้ลูกเป็น เป็นผู้ทรงความ
ครับ
ทรงไก่แถวแถวภาคอีสานเขาเนี่ยละแม่นหมดทุกจังหวัดนั่นละลูกเขาส่งความออกมาเลี้ยงเจ้าของน้ำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแบบว่าถ้า ผู้ใดต้องการอยากเลี้ยงก็เพิ่นก็ส่งให้ได้นำแม่นบ่ครับพ่อลุง
แมน แมน
ครับ
ลูกก็มาส่ง
อืม ครับ
เออ
มันออกไข่มื้อละ
มันออกไข่มือละเทีย
จัก มื้อละเที่ยเนาะครับ
เออไข่ไข่อัน ตัวหนึงกับไข่หน่วยหนึงอันละ
ช่วงเช้าแม่นบ่ครับ
ช่วงเช้าละ
ตัวตัวอ๋อตัวละหน่วย
ไป อันนั้นตัวมันไข่ยากแน่มันก็สิประมาณบ่าย มันจังไข่แต่ว่าหน่อยเราซุ่มมันไข่บ่ายน่ะ
ครับ
แต่เช้ามาเนี่ยมันสิเอ่อเริ่มไข่เลย
ครับ
เออ
อืมครับ
ไก่กันเฮาเอาไว้กรงจังซี่มันก็เฮ็ดง่ายแน่
ออกตัว ครับ
ไก่ไก่ก็บ่สกปรก
ครับ
เชื้อโรคก็บ่ใครมีไข่ไก่บ่ใครเป็นอีหยัง
ครับ
เออแต่ว่าเฮาก็เปิดไอ้ยามมันร้อนๆจังซี่เฮาก็เปิดพัดลมให้มัน
อ๋อครับ
เปิดพัดลมเอาน้ำน้ำใส่หลังคา
ครับอ๋อครับ
มันมีน้ำไอ้สปริงเกิลอยู่ไอ้เทิงหลังคาอยู่
ครับอ๋อ
มันร้อนนะครับเฮาก็เปิดน้ำตัวนั้นแล้วมันก็ก็อยู่ได้
อืม
เปิดพัดลมทั้งใต้น้ำใต้ทั้งเทิง
เลี้ยงไก่เราต้องเลี้ยงใส่ที่ร่มแม่นบ่ครับพ่อลุง
เรื่องใต้มองเออมองร่มเลยละมองห่มเลยละมัน
หม้องร่มถ้า
มันจะไฟอันบ่ฮ้อนแห้ง
ครับถ้าเราเลี้ยงกลางแจ้งนี่บ่ได้แม่นบ่ครับ
กลางแจ้งมันจะแดดคักโพดมันจะฮ้อน
อ๋อ ครับ
มันบ่มีอันนี้ อ่ามันก็บ่ฮ้อนแห้งเพราะว่ามันมีห่มเทิงๆ
ครับ
เออ
อ๋อมันมีอันร่มให้เนาะครับเนาะ
เออเลี้ยงเฮ็ดอยู่ในป่าอย่างสูงๆเขาเฮ็ดทางใต้ป่าอย่างก็ดีเพราะว่ามันสิได้ห่มได้เย็นไก่เย็นดี
ครับ ครับ
ไก่ก็สิอารมณ์ดีบ่บ่มันสิบ่เครียด
ครับ มันได้ยินว่าต้องเปิดเพลงให้มันอยู่บ่พ่อลุง
เปิดตัวเปิดเพลง
อ๋อให้มันอารมณ์ดีแม่นบ่ครับ
เออ ให้มันอารมณ์ดีมันก็มันก็ที่แรกก็ตื่นแล้วเขามาเปิด
เออ
<laughs> โดนไปโดนมามันบ่ได้ยินเสียงเพลงมันก็อาจบ่นั่นปานใดคัน
ครับ
คันว่าเปิดเพลงเปิดหยังสินกมันก็บ่ใครบินเข้ามา
ครับอ๋อ
เพราะว่ามันได้ยินเสียงเพลงมันหันคนอยู่ในหันนกก็บ่เข้ามากวนมันมันย่านนกอยู่นกบินเข้ามาก็ตื่นกระตากกันแล้ว
ครับ ครับ
เออ
อืม
เท่ากับเปิดไว้นกมันก็บ่เข้ามาเป็นกาเป็นหยังก็บ่ใครมามันได้ยินเสียงมันว่าหันคนอยู่ในหันกา
อ๋อ
กามีเข้ามากินไข่กินหยังจังซี่เพราะว่าเฮาบ่เฮ็ดตะข่ายอ้อมไว้หมด
ครับ
ตะข่ายมันเดี๋ยวขึ้นมาแค่ไอ้บิดกรงไก่แค่นี้
ครับ อืม
เฮาบ่ได้เฮ็ดหมด
ครับ เราเป็นงูเป็นหยังมันเข้ามาอยู่บ่ครับพ่อลุง
เคยมีอยู่งูก็มีแน่ห้าเที่ยอัน มันก็ตื่นเป็นไอ้ ไอ้พวกไอ้ตั้งโก๊กจังซี่ล่ะเขามาเต้นเขามันย่ามมันเขามาได้รอดเขามาได้มันก็ตื่น
ครับ
ตื่นมันก็ฮ้องกระตากนั่นล่ะ
ครับ ไก่เราต้องใส่กรงนี่ จักโตครับนี่
ใส่กรงละสองโต อันสามโตมันก็จะ อัน ก็อยู่ได้คือเก่าแต่ว่ามันอยากแออัดจักหน่อย
ครับ
เออ
อ๋อ
ถ้ามันอยู่กรงจังซี่มันจะสีสันมันก็ดีมันบ่ใครเป็นโรคอันเลี้ยงใช้ขี้ดินมันก็อยากเอ่อ มีเชื้อโรคแน่ไก่ก็สิบ่งาม
ครับ
สีสันมันก็สิบ่ดีปานใด
ครับ
เออคันคันเฮาเลี้ยงใส่กรงจังซี่มันก็สีสันมันก็ดีมันบ่บ่ใครมีเชื้อโรค
ครับ
เออ ปีมันเนี่ยก็เฮากับประมาณ
เป็น
อาทิตย์กว่าๆเฮาก็ ไอ้จ้างเขาเจ้ามาเอากวดออกให้
ครับ
เออ ก็สิ ได้ไอ้ขายขี้ไก่นี่ก็สิได้ประมาณ ห้าร้อยซ้ำมาจ้างเขาเจ้าเอาออกให้หั่นละ
ครับ แล้วอัน หัวอาหารเฮาให้มันกิน
หัวอาหารเขาใส่หัวอาหารอย่างเดียวบ่ได้ใส่อย่างอื่นเลย
ครับ
แนวอื่นสิบ่เอาเขามาให้กิน จักอย่างมีแต่หัวอาหารเฉพาะหัวอาหารแค่นั้น
ครับ
เป็นอาหารของบริษัทที่พี่เขาออกมา
ครับ ต้องให้มันกินนั่นจักเวลาครับ
ให้กินสองเวลา
สองเวลาเนาะ
เช้า ถุงหนึ่งย่ามแรงกับถุงหนึ่ง
ครับอ๋อ
เออ
ไก่ห้าร้อยกว่าตัวแม่นบ่ครับนี่
ไปหาร้อยโตนี่ละ
ต้องให้มันกิน
ผมไม่กิน
มื้อละสองถุงแม่นบ่ครับ
มื้อละสองถุง
เช้า
อ่า
ถุงหนึ่งแลงถุงหนึ่งเนาะ
ไอ้เช้าถุงหนึ่งแรงถุงหนึ่ง
ครับ
เออ
อ๋อครับ เป็นน้ำเนี่ยเราต้องให้ตลอดเนาะ
เป็นน้ำในน้ำมันสิมาตลอดได้มันมาน้ำทอทอพี
ครับ มาน้ำทอเนาะ
วี ซีแหละเออ
ครับ อ๋อต้องมันต้องจิกกินตลอดเนาะน้ำนี่เนาะ
เออ เออ
ขาดบ่ได้น้ำเนี่ย
เออ ขันเฮา ขันเฮาอยากให้วิตามินมันเฮาก็ เอาไอ้มาผสมกับอ่าอาหาร
ครับ
นั่นล่ะ
ให้มานำน้ำหรือน้ำอาหารครับ
ให้ให้มาน้ำอาหาร
อ๋อ น้ำอาหารที่เฮาเกลี่ยนี่แม่นบ่ครับเนี่ย
เออแต่ แต่ก่อนก็ให้น้ำน้ำก็มีพุ่นถังถังเฮ็ดใส่ถังเลย
ครับ
ว่าให้น้ำน้ำมันมัน ให้น้ำน้ำมันจีอาหารมันเอ่อ วิตามินมันสิเสีย
ครับ
อยู่โดนบ่ได้บ่คือบ่คือซุ่มเป็น ไอ้เฮามาผสมกับไอ้หัวอาหารนี่มันจังไฟบ่บ่อันนั้น เพราะว่าเฮาเอาให้มื้อเดียวหมดไป ให้แค่นั้นหมด
ครับ
มันก็บ่เป็นหยังบ่บ่บ่มูบ่หยังบ่คือซุ่มมัน
ครับ
อยู่เทิงถังใส่ในถังแล้วมันมันโดนไปมันก็สิ มันจะเป็นเสีย
ครับ
มันจะมาน้ำก๊อกน้ำ
ครับ
ก็เลยตัดออกตรงนั้นเอามาไอ้ ปัญญาไขวิตามินมันก็เอา นั่นล่ะหาเชื้อกับอ่า ถามว่านั่นไข่เปาะหลายก็เอา เอาผักเกษตร เอายอดมันใบมันน่ะมา
ครับ
เก็บเข้าไปเอาตัดมาหลายๆก็ป๊าบมุนๆแล้วก็มาโห้ยน้ำกันกับหัวอาหารให้มันกินให้มันเป็นอันวิตามินของมัน
อ๋อ ครับ
พ่อพ่อพ่อมันมีไอ้ อันนั้น บ่ให้อันมันขาดหลาย
ครับ อืม
วิตามินมันก็สิมี
อ๋อเป็นพวกผักเกษตร
เป็นพวกผักเกษตรต้นผักเกษตรเอายอดมันมาเอามาฟัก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 มุนมุนมุนมันก็โห้ยไปน้ำหัวอาหาร
อ๋อเอามาฟัก ครับเอาเอาให้มันดูบ่ครับ
บอบอเอาเอาให้ เดือนหนึงสิประมาณจักเดือนหนึงนี่ละ
ครับอ๋อครับครับ
แต่ว่าระวังให้ดีเด้อล่ะไปตัดเอาต้นผักเกษตรน้ำทางน่ะ
เออ ครับ
เออเพราะว่าเขาฉีดยาเขาบ่รู้จักเนี่ยเอาไปตัดมาโอ้ยไก่กินเดียวตายเหมือนแดงๆได้ไก่
ครับ ครับ <laughs>
ที่แรกเอามาเอามาให้มันก็บ่ใครกินปานไหนดอก
ครับ
เออบัดโดนไปมันกินแล้วมันก็ลึงมันก็อาจจะกินดีอยู่
ครับ
เออ มันจะเป็น โปรตีนเป็น
เป็นโปรตีนเป็นอาหารเสริมนะครับเนาะ
อาหารเสริมให้ไก่ เออ
ไก่นี่มันเป็นโรคอีหยังบ่ครับพ่อลุง
ไก่นี่มันสิ มันเป็นโรคมันก็สิเป็นโรคไอ้ ฮ้อนนี่แหละไก่มันมันบ่มักฮ้อน
ครับ
เออ ถ้ามันฮ้อนเพราะว่าถ้าฮ้อนหลายมันบ่มี แนวระบายอากาศมันก็ตับแตกตายคือกันเนี่ยน่ะ
ครับ
เออมันก็เอาเลี้ยงยากเติบอยู่
ก็เลี้ยงยาก
บ่เลี้ยงง่ายปานใด
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้ามันอยู่ในห่มบางทีมันก็สิบ่บ่พอใดดอก
ครับ
ถ้ามันอยู่กลางแจ้ง เวลามันแดดจัดๆนี่โห เฮามาว่าท่านเฮาไปหันมานี่โหไก่ตายเหมือนคอกเลย
ครับ
<laughs> มันแดดคักหลาย
ต้องเราต้องรดน้ำให้มันอยู่
เฮาต้องมีสปริงเกิลทางเทิงหลังคาเฮ็ดขึ้นไว้
ครับ ครับ
ถ้าว่าพอมันแดดร้อนเนี่ยเขาเปิดตัวนั้นแล้วก็เปิดพัดลมไปทางใต้มันก็สิดูดถ่ายน้ำเข้ามาเนี่ย
ครับ
มันก็สิบ่ร้อนหลาย
ครับ
ไก่ก็สิบ่อันนั่นมันก็สิอารมณ์มันก็สิ อยู่ดี อารมณ์ดีจักหน่อย
ครับ
เรื่องนั้นเป็นนกเป็นกาจังซี่ เฮาก็ เอาเปิดวิทยุไว้ละเปิดวิทยุไว้มันได้ยินเสียงวิทยุเว้าเฮาเปิด มันก็ย่านเฮือเนี่ยกาก็ได้
ครับ
มันบ่รู้จักมันก็คิดว่าเฮาอ่า มาอยู่ในนี่นะมาเว้ากันอยู่ในนี่มันก็บ่กล้าเข้ามาเป็นนกเป็นกาจังซี่
ครับ ครับ
เออ
เวลาเราไปขายไข่นี่เราไปขายไสเนาะครับ
โอ้ใครเอาเอาไปขายอยู่บ้านเฮานี่ละ
ครับอ๋อ
ขายอยู่บ้านเฮากับว่าส่งน้ำร้านแน่
ได้
ก็ขายเอาเอาไปนั่งตลาดขายตลาดน้ำ
ครับ
นี่สิละ
อืม ก็ได้ขายดีอยู่เนาะครับเนาะ
ได้ขายดีบ่บ่ข้างดอก
อืม
กับพ่อได้อยู่ พ่อได้ขายอยู่ดอก แต่ว่ากำไรมันหน่อยคนก็บ่ใครอยากเลี้ยงปานใดดอกเพราะว่ากำไรไอ้นี่มัน หัวอาหารมันแพง
ครับ
เออเฮาเพราะว่าเฮาบ่ได้เกลี่ยอย่างอื่นคันเฮาเอาอย่างอื่นมาให้มันกินได้ บ่แพง เอาห้างเอาหยังมาเกลี่ยได้มันก็บ่แพงแล้วมันก็ขายก็สิได้กำไรหลายอยู่อันนี้มันมีแต่ไอ้หัวอาหารล้วนๆนั่นล่ะ
ครับ
เกลี่ยมันมาให้มัน
อายุไก่นี่มันเบิดอายุจักเดือนครับ
อายุมันสิประมาณ มันโดนสูงสุดอีหลีก็สองปี
สองปีแล้วครับ
แต่ว่าก็บ่ถึงสองปีหรอกเพราะว่าเฮาเฮาสังเกตเบิ่งว่าไอ้เปลือกไข่น่ะมันเปราะหลายบ่คันเปลือกไข่มันบางมันเปราะหลายเฮาก็จำหน่ายออกไปนำ
ครับ
เออ ถ้ามันหมดอายุการไข่คักๆเฮาก็ส่งเที่ยเดียว
แล้ว ครับ ส่งฟาร์มเพิ่นเลยบ่ครับ
บ่แม่นส่งฟาร์มส่งไอ้พวกเขาเจ้าออกไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดอีหยังนี่ละ
อ๋อ อาหารตามร้านค้าบ่ครับ
บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดตามร้านค้าหรือร้านไหนเขาเจ้าสิไป
ครับ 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 แต่ว่าก็
เฮ็ดแนวใดก็บ่รู้
ก็เอาไปเบิดพุ่นละติแม่นบ่พ่อลุงบ่ได้ตกค้าง
เอา คันคันคัน คันส่งหมดมันก็ราคามันก็ลดลง
ครับ
เออประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทแต่ต่อตัว
ครับ
เออ คันเฮาไอ้เอามันเปลือกบางเฮาขายส่งไปนำเฮาเอาออกนำเหมือนไก่สิถึงสองปีเรียมปีกว่าแล้วมันก็ ไข่มันเปาะเฮาก็ส่งออกไปมองใดมันเปาะเฮาก็จำไว้เฮาก็เอาออกเทื่อละสองตัวสามเป็นขาวๆแล้วมันก็บาง
ครับ
เฮามัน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 บ่มีหลายดอกมันก็มี ร้อยหนึ่งสิมีประมาณจัก เก้าหน่วยสิบหน่วยมีเก้าตัวสิบตัวจังซี่เฮาก็ คอยทยอยขายออกไปมันจังได้ราคาดีเพราะว่าถ้ามันคันมันประมาณไก่ปีกว่าแล้วเด้เนี่ย
ครับ
เฮาก็คอยทยอยออกไปตัวใดมันเปลือกบาง แต่ว่าซุ่มซุ่มมันบางแล้วสิให้มันกลับขึ้นมาเปลือกหนาคือเก่ามันเป็นไปบ่ได้
ครับ
คือซุ่มนั้นเฮาก็คอยทยอยเอาออก
ครับ
เออเพราะว่ามันใกล้สิถึงสองปีแล้วมันสิเปลือกมันก็บาง มันไหน เพราะว่าซุ่มนี้มันสิขาดแคลเซียมแคลเซียมสิบ่หลาย
ครับ
เออ นั่นล่ะ
สุดท้ายนี่ถ้าอยากมีคนมาเรียนรู้ นำยินดีต้อนรับอยู่เนาะคุณลุง
เอาได้อยู่
ครับ
เออว่าเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงมานี่ก็พ่อพ่อมีประสบการณ์อยู่ดอก
ครับ
ประสบการณ์ก็ รู้จักว่ามันสิไปจังใดมาจังใดไกลมันสิเป็นจังใดจังซี่ก็รู้จักอยู่เออ
ครับ
เพราะว่าลูกเขาก็มีความรู้เพราะว่าลูกก็เป็นไอ้ ไอ้สัตวศาสตร์เขาไปเรียนมานี่ล่ะเพราะว่าลูกนี่ล่ะมาแนะนำให้พ่อเลี้ยงเขาก็ส่งไก่แน่เอามาให้พ่อเลี้ยงนำ
ครับ ครับ
เออ ก็พอได้ใส่ได้ซอยนี่ละ
ครับ
นำเลี้ยงไก่นี่ละ
ครับ
อันดับแรกเขาก็ทดสอบเขาก็เลี้ยงเอาอย่าเฝ้าเอาหลาย
ครับ
เอาจักเล็กจักน้อยสี่ซ่าห้าสิบตัวสิมาเลี้ยงลองเบิง
ครับ
เออเลี้ยงกะว่าพ่อได้กินจังซี่เออเหลือกินเขาก็ขายตัวบัดนี้
ครับ
ก็เก็บไปขายนำร้านค้าเขาเจ้าก็ส่งร้านค้าเขาเจ้าละ
ครับ
เออก็พอได้อยู่ดอก
ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณคุณลุงที่ให้ความรู้ในการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่เนาะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชม ครับ สุดท้ายนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อสุดท้ายนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ